สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นก Phornpawee จิรพัฒน์พิเชษฐ์อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นกก็จะมาคุยก่อนสวดมนต์ ไหว้พระนะคะ มันมีความรู้สึกว่า คุยช่วงเวลานี้ก็เหมือนเรา สบายใจ เหมือนจิตเรานิ่งเราอะไรเงี้ย เรา ก็อยากจะมา พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึง ค่ะวันนี้พี่นกก็เป็นคลิปที่3แล้วนะคะ ถ้าเป็น EP ที่3เนาะ วันนี้ก็ สวดมนต์ปกติเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคืออยากเล่า เรื่องสายมูนิดนึง เมื่อสมัยประมาณอายุ23 ตอนนั้น พี่นก ไม่รู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย นะคะ ไม่รู้จักท่านเลย ไม่รู้จักว่าท่านเป็นใครอะไรเงี้ย แล้วบังเอิญเพื่อนต่างวัยจะเป็นคนที่ชอบคบเพื่อนที่แบบมีอายุมากกว่าเป็น 10-20 ปีอะไรแบบเนี้ย เขาชวนไปบวชน้องชายที่วัด ท่าซุง เพราะว่าหลวงน้า องค์เนี้ย แกเหมือนแกอยากบวชที่นั่น แกเหมือนแกเป็นสายหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเงี้ย แกก็เลยอยากบวชที่นั่น แล้วทีนี้ เราก็ไปกัน ก็เหมารถไป แล้วเมื่อก่อนนี้ตรงแถวที่ทางข้ามไปอุทัยอ่ะ มันจะเป็นโป๊ะ มันจะเป็นโป๊ะตรงท่าเรือนะคะ สมัยก่อนเนี้ย เราพอใกล้ๆถึงโป๊ะเนี่ย พี่นกอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงแบบลืมตาไม่ขึ้นง่วงนอนจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ เป็นอะไรนะ ทำไมเราง่วงแบบลืมตาไม่ขึ้น ก็เลยแบบ เฮ้ย พี่คนที่ไปด้วยคือพี่หนอ ชื่อพี่หนอเนาะ ก็อนุญาตขอพูดชื่อนะคะพี่ ก็ เขาบอกนกนอนเลยนอน แล้วก็พี่นกก็เลยนอนข้างนะ พอไปถึงวัดก็ยัง ไม่หายง่วงอ่ะ ยังเหมือนบอกไม่ถูก มันจะง่วง มันก็ไม่ง่วง มันสลึมสลือ มันบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่เคยเป็น <laughs> ก็เลยบอกพี่หนูยังไม่หายง่วงเลย ยังสลึมสลือ บอกแล้วตรงไหน มีที่นอนมั่งอะไรเงี้ย แบบคือง่วงมัน ถ้าเกิดคนเราอ่ะ ถ้ามันปลุกอ่ะ มันก็จะต้องแบบ ตื่นใช่ไหม มันก็ต้องแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แบบเนี้ย พี่นกเป็นอะไรไม่รู้ ลืมตาไม่ขึ้น แล้วก็เลยแบบพี่งั้นหนูขอนอนหน่อยนะอะไรเงี้ย หลับตาพูดเลยนะ <laughs> ตอนนั้นก็ขึ้นไปนอนบนศาลาเก่า ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนอาจจะมีเก่ากว่านี้แต่ตอนพี่นกไปก็ หลายสิบปีมากเลยนะ ตอนนั้นอะเหมือนยังไม่มีอะไรมากที่วัดหลวงพ่อนะคะพี่นกก็ไปนอนแล้วเนี้ยนอนอยู่โคนเสาสมัยก่อน จะเป็นเสากลมๆต้นใหญ่ๆ พี่นกก็ไปนอนตรงโคนเสาเลย นอนแล้วเนี้ยก็มีพระรูปหนึ่งอ่ะมายืนตรงหน้าเลยนะ เราเห็นนะทั้งที่เราไม่ได้ลืมตาน่ะ เราไม่ได้ลืมตาแล้วทีนี้เฮ้ย เดี๋ยว เราไม่ได้ลืมตาเลยอ่ะแล้วเราเห็นหลวงพ่อองค์เนี้ย อ้วนนะคะอ้วนใส่แว่นตา แล้วก็ถือไม้ตะกะเท้าอันนึง เราก็ไม่รู้ว่าใครเขาก็เอาท่านน่ะหลวงพ่อนะเอาไม้ตะกะเท้ามาจิ้มที่พุงพี่นกอ่ะแล้วก็บอกว่าเอ็งมายังไงอะไรเงี้ย จะพูดแบบเหมือนพูดไม่ค่อยเพราะอ่ะจิ้มอ่ะ เอ็งมาไงน่ะ จะพูดไงดี มึงนะเอ็งมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสนิทสนมมากเลย <laughs> ชิมก็ งั้นว่าปวด น้องชายเพื่อนหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรเงี้ยท่านก็เลยบอกเอ้าเดินดูให้ทั่วนะว่าที่เนี่ยมันมีสิ่งสวยงามอะไรบ้างอะไรเงี้ย มีสิ่งสวยงามอะไรบ้างแล้วท่านก็ผ่าน เดินผ่านตัวพี่นกไปเลยทางตอนนอนอยู่อ่ะเดินผ่านเสาไปเลยอ่ะพูดแล้วขนลุก <laughs> แล้วพี่นกก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใคร พอท่านผ่านตัวพี่นกไปแล้วนะพี่นกแบบเฮ้ย มันไม่มีอาการง่วงอ่ะ พี่นกตื่นเลยมันลืมตาได้ตื่นเลย ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ เอ๊ะพระองค์นี้ใครอะไรเงี้ยแบบ มันเหมือนพี่นกแบบ จะกลัวไหมมันก็ไม่กลัวมันบอกไม่ถูกอ่ะ เป็นคนที่มันมึนไงก็ไม่รู้นะ ก็มองแล้วก็มีรูปถ่ายท่านอยู่รูปนึงเอ๊ะพระองค์นี้นี่หว่าอะไรเงี้ยแต่ไปก็ไม่รู้จักนะว่าเป็นใคร นี้เราก็ถาม เขาให้แจ็คเก็ตมาอันไงเป็นรูปล็อกเก็ตของหลวงปู่อ่ะเราก็บอกเฮ้ยพี่พระองค์เนี้ยเดินผ่านหนูไปเมื่อกี้เนี้ยผ่านเสาไปเลยพี่ ทุกคนแบบมาตะลึงเลยมองแบบเฮ้ย หลวงพ่อท่านเสียไปแล้วนะมรณภาพเฮ้ยจริงพี่ จริงนะหนูแบบผ่านว่าแล้วหนูก็หายง่วงนอนเลยอ่ะหลวงปู่บอกหลวงพ่อบอกว่าให้เที่ยวให้ดูสิ่งสวยงามเนี่ยให้ซะให้พออะไรเงี้ยคือให้เดินดูอะไรเงี้ย แต่ที่พี่นกไปอ่ะ หลวงพ่อชอบเลี้ยงหมามันก็จะมีขี้หมาใช่ไหม มีขี้หมาเราก็แบบ ตอนช่วงนั้นเราเหมือนเรา มันบอกไม่ถูกอ่ะ ตอนนั้นนะ เราเหมือนเรายังเด็กยังหงอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแต่วิหารหลวงปู่หลวงพ่อสวยมาก ใช่ให้ดูสวยงามแล้วก็ให้ดูสิ่งที่สกปรกอะไรเงี้ย คือเหมือนหลวงพ่อมาบอกว่า มีทั้งสวยและไม่สวยอะไรแบบเนี้ยพี่นกก็เล่าแล้วมันเหมือนเป็นตำนานของวัดนั้นเพราะว่า คือแล้วมาเจอเพื่อนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะมาทางสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะเขาก็จะเล่าให้เราก็เล่าให้เราเนี่ยเล่าให้เขาฟังเลยว่าเราเป็นเนี่ยเราเจอหลวงพ่อแบบนี้ เขาก็เลยไปที่วัดแล้วก็มีคนเล่าตำนานของพี่นกเนี่ยให้ฟังด้วยนะ ว่ามีคนเนี่ยเจอหลวงพ่อแบบนี้อะไรเงี้ยพี่นกก็อ๋อ เหมือนเราได้เป็นตำนานของหลวงพ่อเลยอะไรเงี้ย หลวงพ่อก็เป็น เรียกว่าเรานับถือหลวงปู่หลวงพ่อนะ อีกองค์หนึ่งคาถาเงินล้านเนี่ยเราก็สวดชีวิตเราก็พลิก ผันมากมาย วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนาะ แล้วก็ หลวงพ่อปานเนี่ยเรานับถือ เป็น เรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วเมื่อเร็วๆเนี่ย พี่นกก็ เมื่อเร็วๆนี้ประมาณเดือนที่แล้วหรือ2 เดือนที่แล้วนะจำไม่ได้นะพี่คนที่ปฏิบัติธรรมน่ะเขาก็ ชวนพี่นกไปอีกแล้วทีเนี้ย พี่นกก็แบบคือเราไม่อยากไปไหนแล้วอะไรเงี้ยเราคือเราเนี้ยแล้วนี้เราก็ เห็น ผู้คนมากมายที่ไปนะคะอันนี้พี่นกไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรอันนี้มันเป็นความรู้สึกของพี่นกเองว่าเฮ้ย ทำไมอะไรเงี้ยคน หลวงพ่อ คือจะ ความรู้สึกพี่นกอะนะมันเหมือนว่า ทำไมต้องสร้างอะไรมากมายอะไรเงี้ยทำไม จิตเราอะเราคิดแบบนั้น แล้วทีเนี้ยเราก็คือเราไปวันนั้นเป็นวันเหมือนไปไหว้สะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ยแล้ว จะบอกไงอะจิตเราคิดละทำไม ต้องแบบ ต้องมารับ สิ่งของมากมายมันกว้างใหญ่ไพศาลมากในบริเวณของวัดนะคะแล้วก็ หลวงพ่อที่เป็นเจ้าวาดต่อนะคะ จาก ของหลวงพ่ออีกองค์ที่มรณะไปแล้วก็มีองค์นี้ต่อจำหลวงพ่อไม่ได้ชื่ออะไร นะคะก็รับแล้วเนี้ย มันเกิดคำถามในใจแต่ว่าพี่นกก็ได้คำตอบนะคะได้คำตอบจากหลวงพ่อ หลวงพ่อให้คำตอบพี่นกละ วันนี้ลืมคำตอบ แต่วันนั้นได้คำตอบแบบเพราะอะไรทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้อง มารับ เครื่องสักการะอะไรเงี้ยทำไมท่านไม่ไปปฏิบัติทั้งนั้นเนี่ย ท่านก็ไปปฏิบัติได้นะอะไรเงี้ยหลวงพ่อบอก จะพูดยังไงดี คำตอบหลวงพ่อเอาไว้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพี่นกคิด คำถามคำตอบที่พี่นกคุยกับหลวงพ่อวันนั้นนะคะแบบ คือเรา ไม่รู้นะพี่นกคิดว่า พี่นกถามแล้วพ่อหลวงพ่อให้คำตอบพี่นกจริงๆ วันนั้นพี่นกคลายสงสัยแล้วก็ มันเหมือนไม่เหตุอ่ะ เดี๋ยวพี่นกต้องไปคิด คำถามทำไมทำไมของพี่นกก่อนแล้วมันจึงคำตอบจากหลวงพ่อ ออกมา จากรูปภาพที่พี่ยืนจ้องหลวงพ่ออยู่ ที่วัดท่าสุงนะคะ สิ่งเหล่านี้ ถ้าเกิด คนที่แบบ ไม่ได้มาทางนี้ก็จะว่าพี่นกอ่ะ คิดไปเองอะไรเงี้ยแต่ตามหลักแล้วที่หลวงพี่นก สวดมนต์แล้วก็ได้ ฟังหลวงตาม้านะคะพี่นกคิด หลายๆครั้งเลยที่แบบว่า เหมือนเราคิดไปเองครั้งแรกเลยอ่ะ ความรู้สึกครั้งแรกเลยอ่ะเมื่อก่อนพี่นกไม่รู้แต่พี่นกอ่ะเจอฟังหลวงตาม้าเนี่ย ว่า ความรู้สึก ปิ๊งแรกของเราเนี่ย มันคือเรื่องจริง มันยังไม่ได้ปรุงแต่งมันออกมาจากจิตข้างในของเราอ่ะ มันออกมาจิตมันเป็นความจริงที่มันออกมาจากข้างในมันเป็นเรื่องจริงแต่พอสักพักนึงถ้าเรานั่นแหละเราจะเริ่มปรุงแต่งนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไปเรื่อยละทีเนี้ย แล้วก็ มันมีหลายหลายหลายเรื่องเลยที่ว่าปิ๊งแรกที่เราคิดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าพี่นกอ่ะ ใช้ปิ๊งแรกอ่ะ เพื่อที่จะรู้ว่ามันจริงไม่จริงดูดิ มันจริงไหม พี่นกก็พิสูจน์มาละ ส่วนมากปิ๊งแรกใช่ แต่พอต่อไปตริตรองแล้วก็จะไม่ใช่ละ มันจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้เพื่อนๆนะคะ ฝึกสวดมนต์ทุกวันหรือถ้าเกิดวันไหนเราไม่ได้สวดมนต์นะคะก็ขอให้มานั่งสมาธิ เขาเรียกว่านั่งสมาธิรวมจิตรวมพลังรวมเขาเรียกว่า กำหนดลมหายใจเข้าออก ก่อนที่จะไปออกไปทำงานนอกบ้านหรือว่าอะไรหรือว่าจะ ง่ายๆเลยก็ตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วก็ยกมือไหว้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะคะ คือระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะของตัวเอง ก่อนที่เราจะออกไปจากบ้านแล้วก็ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีขอบคุณขอบคุณ สิ่งที่ดีๆที่จะรอเราอยู่อีกมากมายนะคะ วันนี้พี่นกก็มาชวนคุยแค่นี้ก่อนเนาะ สองทุ่มครึ่งพอดีเลย ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้านะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ